พวกผมก็เป็นแค่แบบตัวเล็กในวงการบันเทิงอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
ตัวเล็
ไม่แต่
ก
แต่เราเข้าประทับนางเอกเบอร์หนึ่งของเมืองไทยมาหลายคนแล้วนะแต่เจนนี่มาแล้วนะนี่มาพี่
เออ
อ๋อ
ย่าอีก
ก็ก็ใช่ครับผมแต่ว่าอันนี้ค่อนข้างไกลตัวแล้วกันเพราะจริงๆผมกับพี่ย่าแทบจะไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอกันเลยครับแบบผมอยู่กับช่องสามมาหลายปีแล้วเหมือนกันแต่ว่าก็ยังไม่เคยมีโอกาสได้แบบร่วมแสดงกันครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มา เจอกันใน part การแสดงมันก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นมากๆแข็งแรงล่าสุดผมเพิ่งไปเตะบอลกันมาครับผมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองก็ยังวิ่งฟิตป๋อทุกอย่าง
สุขภาพแข็งแรงดี ฟิตป๋อแล้วใครชนะ
อย่างเดียวรองเท้ากัด
ได้
แล้วใครชนะ
แค่นั้น
ใหม่มาแล้วเป็นไงบ้าง
โอ้โหหลังปีใหม่ใช่ไหมครับก็ประกาศโปรเจกต์เยอะมาก
เออ เออ
มีหลากหลายโปรเจกต์เลยซึ่งเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับการแสดงแทบจะทั้งหมดเลย
เลิศเกินได้เจอนางเอกใหม่
ใหม่เออ
ใช่เคมีใหม่ๆได้เจอคนเก่งๆได้เจอนักแสดงต่างค่ายด้วยได้เจอคนที่แบบไม่คาดว่าจะมีโอกาสได้กลับได้วนมาเจอกันด้วยครับผมใช่
เจอเออได้เจอนางเอกเบอร์หนึ่งด้วย
ใช่ครับผม
เออกับทางกับพี่ญาญ่าใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเป็นไงบ้างกับการการเตรียมตัวสำหรับเรื่องนี้
ดีมากครับผมเอาจริงๆมีโอกาสได้ไปเวิร์กช็อปแล้วก็ไป read through กันมาแล้วครับก็ค่อนข้างเป็นไปในทิศทางบวก
อ่า
แล้วกันครับผมแต่ว่าก็อย่าอาจจะยังต้องใช้เวลาในการปรับจูนกันอยู่
ต้องปราบฝีมือกันเขาต้องเขาเขาเกลี้ยเกลี้ยวกล่อมไหม
เออ เออ
พี่ยาใช่ไหมครับ
เออพี่ย่า
พี่ยาไม่เกี่ยวกับนะจริงๆพี่ยาเป็นคนน่ารักแล้วเขาแล้วเขาคอยคอยช่วยกันคอยเป็นแบบ supporter ของผมกับเอ่อพี่ก้าวด้วยเพราะว่าถ้าพูดจริงๆเรื่องฝีมืออะไรอย่างเงี้ยพี่ย่าเขาโอ้โหระดับประเทศแบบได้รับการพิสูจน์มาแล้วแต่พวกผมก็เป็นแค่แบบตัวเล็กในวงการบันเทิงอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
ตัวเล็
ไม่แต่
ก
แต่เราเข้าประทับนางเอกเบอร์หนึ่งของเมืองไทยมาหลายคนแล้วนะแต่เจนนี่มาแล้วนะนี่มาพี่
เออ
อ๋อ
ย่าอีก
ก็ก็ใช่ครับผมแต่ว่าอันนี้ค่อนข้างไกลตัวแล้วกันเพราะจริงๆผมกับพี่ย่าแทบจะไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอกันเลยครับแบบผมอยู่กับช่องสามมาหลายปีแล้วเหมือนกันแต่ว่าก็ยังไม่เคยมีโอกาสได้แบบร่วมแสดงกันครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาเจอกันใน part การแสดงมันก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นมากๆอะไรนะครับ อ่าถ้าถ้าเป็นไลฟ์สไตล์ปกติอย่างเงี้ยคุยกันได้เฮฮาสนุกสนานครับผมแต่ว่าพอต้องเข้า character หรือว่าเข้าบทอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะยังมีความความเกรงนิดนึงแล้วกันเพราะว่าเอาจริงๆเราก็ มันไม่ไม่ได้เกรงกับพี่ยาแต่เกรงแค่ว่าเราเราจะสามารถถ่ายทอดออกมาได้ได้ดีขนาดไหนมากกว่าครับผม
เธอนี่ถามเรื่องเพื่อนหน่อยสิ
ครับ
ขออนุญาตถามเพื่อนเพื่อนเตะบอลเพื่อนเตะบอลหน่อย
เพื่อนเพื่อนโดน
เออ
ครับ
เป็นไงบ้างได้เห็นกระแสข่าวเขา
เพื่อน เพื่อนโดน
พี่ใบไหมพี่ครับ
บอกว่าอุ๊ยไปทำอะไรมาผอมขนาดนั้น
อ๋อ ก็กินคลีน
ใช
อย่างที่มันบอกแหละเอาจริงๆมันก็อาจจะมุ่งไปทางอาหารสุขภาพมากยิ่งขึ้น
่
แล้วก็เขาเรียก cardio เยอะขึ้น แต่อาจจะลดการ weight training ลง มันเลย ดู lean
เห็นว่ามี
นั่นแหละครับ
เล่นงานคนที่ไปว่าเขาด้วย
<laughs> ครับ
มีประกาศออกมาแล้ว
ใช่ฮะ
จริงๆเราอยู่เป็นเพื่อนเขารู้ไหมว่าเออเขากลัวเออเรื่องผอมลงผอมลงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็เห็นแหละแต่คือจริงๆเราเราก็เห็นเขามา การเปลี่ยนแปลงของเขามาเรื่อยๆเราเลยรู้อยู่แล้วด้วยแหละว่ามันเกิดจากอะไรหรือมันเป็นเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเพิ่งมาเห็นดราม่าก็อ๋ออหย่างวะ
เออเออ
อะไรอย่างเงี้ย
เคยถามเพื่อนไหมว่าเออทำไมตั้ง
เออ
อะไรนะครับ
ตัดสินไปว่าเขาแบบนั้น้
โอ เอาจริงๆผมก็ไปห้ามให้คนอื่นคิดไม่ได้แหละเอาจริงๆมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลที่เขาจะคิดแบบนั้นแต่ว่าอยากให้ เอ่อการถ่ายทอดหรือว่าการ ประมวลสิ่งที่คิดอะออกมาเป็นคำพูดหรือเป็นข้อความลงโซเชียลอยากให้เอ่อวิเคราะห์หรือว่าใช้สติในการเล่นโซเชียลให้มากกว่านี้กันแล้วกันครับผม
พี่กลัฟยืนยันว่าว่าว่าไบร์ทเขาสุขภาพแข็งแรง
แข็งแรงล่าสุดผมเพิ่งไปเตะบอลกันมาครับผมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองก็ยังวิ่งฟิตป๋อทุกอย่าง
ฟิตป๋อแล้วใครชนะ
อย่างเดียวรองเท้ากัด
ได้ได้ถาม
แล้วใคร
แค่นั้น
เขาไหมว่าเขาตั้งใจทำไมจะทำหุ่นเป็นอย่างนี้คลีน
ฟิตป๋อ
ก็คงอยากได้แนวทางใหม่ๆของตัวเองแหละละกันเพราะว่าเราอาจจะเคยเห็นไบรท์ในเวอร์ชันที่แบบล่ำบึกมาแล้วทุกคนก็ยังไม่เคยเห็นไบรท์ในมุมมองที่แบบเอ้ยเป็นหนุ่ม lean หนุ่มกล้ามหุ่น body เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับผม
ไม่ไม่ใช่ว่าเขามีโปรเจกต์พิเศษจะมีภาพยนตร์มีละครมีอะไร
ไม่รู้ต้องถามมันเองครับ
อ๋อ ไม่หลุด
โอเคโอเค โอเคเตะบอลล่าสุดกันก็ดู happy ดูโอเคทุกอย่างร่างกายแข็งแรงครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ